สวัสดีคุณผู้ชม สปอร์ตบาร์ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Sportbar Liverpool Weekly นะคะ กับการรวบรวมข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ไปเริ่มกันที่เกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดฤดูกาล 2025-2026 นะคะ ลิเวอร์พูลแชมป์เก่าเปิดแอนฟิลด์พบกับบอร์นมัธ เกมนัดนี้ทีมของอาร์เนอร์ไม่มีไรอันกราเฟนแบร์กที่ติดโทษแบนใบแดงจากเกมสุดท้ายของฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะ ส่วนเจเรมี่ฟริมปงและมิลอชเคอร์เคส ฟลอเรียนเวียส รวมทั้งอูโกเอกิติเก้ 4 แข้งใหม่ ได้ออกสตาร์ททั้งหมดนะคะ และก่อนเกมนี้ก็ได้มีการไว้อาลัยให้กับเดียโกโชตาแข้งลิเวอร์พูลที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์พร้อมกับน้องชายค่ะ ผลการแข่งขันปรากฏว่าลิเวอร์พูลเอาชนะบอร์นมัธไปได้ 4-2 โดยได้ประตูขึ้นนำก่อนในนาทีที่ 37 จากอูโกเอกิติเก้ และในนาทีที่ 49 ลิเวอร์พูลขยับหนีไปเป็น 2-0 จากโคดี้กักโป นาที 88 ได้อีกประตูจากเฟเดริโกเคซ่าตัวสำรองค่ะ แล้วก็ปิดท้ายในนาทีที่ 90+4 ได้ประตูมาจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์นี่ยังเป็นประตูที่ 187 ในพรีเมียร์ลีก มากเป็นอันดับที่ 4 เทียบเท่าแอนดี้โคนะคะ แล้วก็ยังสร้างสถิติยิงนัดเปิดฤดูกาล 10 ปีติดต่อกัน ทำให้ลิเวอร์พูลเก็บ 3 แต้มแรกในนัดเปิดฤดูกาลได้สำเร็จค่ะ อาร์เนอร์ผู้จัดการทีมหงส์แดงออกมาเผยความคิดเห็นหลังเกมนัดนี้นะคะ โดยที่เขายอมรับว่าคิดถึงการส่งเดียโกโชต้าลงไปแก้เกม เพราะว่าปกติแล้วตอนที่กำลังเสมอ 2-2 ทุกคนจะรู้ดีว่าเวลานี้จะมองหานักเตะคนไหน ตนอยากเรียกเดียโก้ลงสนาม แต่ก็ทำไม่ได้ด้วยเหตุผลอันน่าเศร้า แต่คืนนี้แฟนบอลและนักเตะคนอื่นๆก็ช่วยกันทำในสิ่งที่เขาเคยทำเพื่อเรา นอกจากนี้ยังกล่าวถึงภาพรวมของแมตช์นี้ด้วยว่านี่เป็นเกมที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเกิดจากส่วนร่วมของ 3 ฝ่าย เรากับบอร์นมัธเล่นกันแบบเต็มที่ในช่วงเวลาเกินกว่า 90 นาที ขณะที่ผู้ตัดสินก็ทำให้เกมดำเนินไหลลื่น โดยไม่ได้เป่านกหวีดให้กับเรื่องเล็กน้อย นอกจากนี้อาร์เนอร์ยังยอมรับด้วยว่าไม่พอใจกับการที่โดมินิกโซบอสไลโชว์ลูกเล่น จนมีส่วนทำให้เสียประตู แม้สุดท้ายจะชนะได้ก็ตาม ส่วนอูโกเอกิติเก้หัวหอกป้ายแดงลิเวอร์พูลเปิดเผยความประทับใจว่าประทับใจกับการยิงประตูตั้งแต่เกมแรกที่ลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลในถิ่นแอนฟิลด์พร้อมกับแสดงท่าดีใจเพื่อเป็นการอุทิศให้กับเดียโกโชตาอดีตดาวยิงของทีม นอกจากนี้เอกิติเก้ยังยอมรับด้วยว่าตนเต็มไปด้วยความรู้สึกตื้นตันใจที่ได้เห็นแฟนๆให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ทั้งร้องเพลงให้กับตนมันน่าเหลือเชื่อมากๆรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นที่สุดและอยากได้ยินเสียงแบบนี้ดังกึกก้องในทุกครั้ง จากนั้นไปดูกันที่เกมนัดที่ 2 ของฤดูกาล 2025-2026 ค่ะ ลิเวอร์พูลเนี่ยจะบุกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดณสนามเซนต์เจมส์พาร์คในวันจันทร์ที่ 25 สิงหาคมนี้นะคะ เวลา 2 นาฬิกา เกมนัดที่แล้วไรอันกราเฟนแบกเนี่ยพลาดลงสนามนะคะ เพราะว่าใบแดงจากนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งตอนนี้พ้นโทษแบนแล้วก็จะกลับมาลงเล่นได้ในเกมนัดนี้นะคะ ขณะที่เจเรมี่ฟริมปงซึ่งถูกเปลี่ยนตัวออกเพราะว่าเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาเล็กน้อยในเกมนัดแรก คาดว่าจะพร้อมสำหรับเกมที่จะมาถึงนี้ ส่วนคอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยยังพักรักษาการบาดเจ็บนะคะ ในเกมนัดนี้คาดว่าลิเวอร์พูลจะมาในระบบ 4-3-3 ค่ะ ผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์ กองหลังประกอบไปด้วยเจเรมี่ฟริมปง เฟอร์จิลฟานไดอิบราฮิมาโกนาเต้ และมิลอสเคอร์เคส กองกลางไรอันกราเฟนแบก อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ และฟลอเรียนเวียส ส่วนกองหน้าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ อูโกเอกติเก้ และโคดี้กักโป สถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดนะคะลิเวอร์พูลเอาชนะได้ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกมค่ะ ต่อกันที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์สร้างประวัติศาสตร์คว้ารางวัล PFA Player of the Year เป็นสมัยที่ 3 งานประกาศรางวัลสมาคมนักฟุตบอลอาชีพอังกฤษหรือว่า PFA ประจำฤดูกาล 2024-2025 ที่จัดขึ้นณเมืองแมนเชสเตอร์ ได้สร้างเหตุการณ์สำคัญในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกค่ะ เมื่อโมฮัมเหม็ดซาลาห์แนวรุกซุปเปอร์สตาร์ของลิเวอร์พูลพังงาดคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีเป็นครั้งที่ 3 จากผลงานสุดร้อนแรงตลอดซีซั่น ดาวเตะทีมชาติอียิปต์วัย 33 ปีสร้างผลงานสุดยอดนะคะ ด้วยการยิงไปถึง 34 ประตูพร้อมทำอีก 23 แอสซิสต์จากการลงสนามไป 52 นัดในทุกรายการ พาหงส์แดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก แล้วก็ซิลตำแหน่งดาวซัลโวประจำฤดูกาลมาครองแล้วค่ะ ซาลาห์จึงกลายเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ที่คว้ารางวัล PFA Player of the Year ถึง 3 ครั้ง ต่อจากฤดูกาล 2017 ถึง 2018 และ 2021 ถึง 2022 หลังรับรางวัลค่ะเจ้าตัวเปิดใจนะคะว่าการได้รางวัลครั้งนี้ถือเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในพรีเมียร์ลีก มันเป็นความทรงจำที่จะไม่มีวันลืม พร้อมยอมรับว่านี่อาจเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดในชีวิตการค้าแข้ง เนื่องจากสามารถพาทีมประสบความสำเร็จสูงสุด และยังคงมีความกระหายที่จะเดินหน้าสร้างผลงานต่อไป ซาลาห์เผยด้วยว่าการเป็นผู้นำทีมในช่วงเวลาที่มีนักเตะใหม่เข้ามาคือความท้าทายที่ต้องส่งต่อประสบการณ์ และการช่วยทีมให้พัฒนามากขึ้น ความกระหายนี่เองที่ผลักดันให้เขาอยากทำให้ดีกว่าเดิมในทุกๆฤดูกาล ย้อนกลับไปสมัยที่ยังอยู่อียิปต์ซาลาห์ยอมรับว่าไม่เคยจินตนาการว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ สิ่งที่ฝันในวัยเด็กมีเพียงการได้เป็นนักฟุตบอล มีชื่อเสียง และสามารถเลี้ยงดูครอบครัว แต่เมื่อก้าวสู่เส้นทางอาชีพในยุโรป ความทะเยอทะยานก็ค่อยๆเติบโต และทำให้เขามองเห็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ดาวเตะรายนี้ยังกล่าวถึงความสัมพันธ์กับกุนซือใหญ่อย่างอาร์เนอร์ว่าทั้งคู่เข้าใจกันเป็นอย่างดี ผู้จัดการทีมเชื่อมั่นในศักยภาพและมอบบทบาทที่ทำให้เขาได้แสดงผลงานอย่างเต็มที่ ซึ่งเจ้าตัวก็สามารถตอบแทนความเชื่อใจนั้นด้วยผลงานในสนาม ซาลาห์ย้ำว่าความกระหายในการเล่นคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขาตัดสินใจต่อสัญญากับลิเวอร์พูลออกไปอีก 2 ปี และแม้จะอายุเข้าสู่ 33 ปีแล้ว แต่เขายังเชื่อว่าตัวเองสามารถสร้างความแตกต่างได้ในทุกเกม ซึ่งทั้งหมดนี้คือผลลัพธ์ของการทำงานหนักและความมุ่งมั่นที่ไม่เคยลดน้อยลงเลย ในส่วนของตลาดซื้อขายนักเตะเองลิเวอร์พูลก็เดินหน้าทุ่มเสริมทัพอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ สื่ออังกฤษอย่างเดอะซันรายงานว่าลิเวอร์พูลยังคงมุ่งมั่นที่จะคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซัคกองหน้าทีมชาติสวีเดน แม้ว่าก่อนหน้านี้นิวคาสเซิลจะปฏิเสธข้อเสนอมหาศาล 110 ล้านปอนด์หรือว่าราว 4,840 ล้านบาท โดยทีมสาลิกาดงเนี่ยตั้งค่าตัวนักเตะไว้สูงถึง 150 ล้านปอนด์หรือว่าราว 6,600 ล้านบาทเลยละค่ะ แม้ในขณะนี้แชมป์พรีเมียร์ลีกยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอใหม่นะคะ แต่ว่าเดอะซันเผยว่าลิเวอร์พูลก็ยังไม่ล้มเลิกความพยายามค่ะ และเตรียมกลับมาพร้อมข้อเสนอ 130 ล้านปอนด์นะคะ หรือว่าราว 5,720 ล้านบาท ซึ่งนี่จะกลายเป็นสถิติใหม่ของพรีเมียร์ลีกในการซื้อตัวกองหน้า ขณะเดียวกันมีความเป็นไปได้สูงที่การเจรจาจะสำเร็จ เนื่องจากว่าอิซัคแสดงท่าทีชัดเจนเลยล่ะค่ะว่าไม่ต้องการลงเล่นให้สาลิกาดงอีกต่อไปแล้ว และเอ็ดดี้ฮาวกุนซือของทีมก็ไม่พร้อมใช้งานผู้เล่นที่หมดใจเช่นกันนะคะ ล่าสุดเองทางคีธดาวนี่ผู้สื่อข่าว Sky Sport รายงานว่านิวคาสเซิลเนี่ยมีข้อแม้ 2 ข้อด้วยกัน ก็คือ 1 นิวคาสเซิลจะต้องได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการจากลิเวอร์พูลที่ใกล้เคียงกับตัวเลข 150 ล้านปอนด์ที่พวกเขาได้ตั้งเอาไว้ และ 2 ค่ะนิวคาสเซิลจะต้องได้กองหน้าฝีเท้าดีเข้ามาทดแทนการจากไปของอิซัคให้ได้ก่อน โดยตอนนี้พวกเขากำลังพยายามอย่างหนักที่จะคว้าโยฮันวิซ่าของเบรนท์ฟอร์ด แต่ว่ายังตกลงค่าตัวกันไม่ได้นะคะ ทั้งที่วิซ่าอยากย้ายมาร่วมทีมสาลิกาดงแบบสุดๆแล้วล่ะค่ะ นอกจากเป้าหมายแดนหน้า ลิเวอร์พูลยังตกเป็นข่าวกับมาร์คเกฮีกัปตันทีมคริสตัลพาเลซในวัย 25 ปี โดยเสียงวิจารณ์ส่วนหนึ่งมองว่าอาร์เนอร์ควรจะเสริมแนวรับมากกว่าแนวรุก เพราะว่าทีมมีตัวเลือกในแดนหน้ามากพอแล้วนะคะ ทั้งนี้เดอะซันระบุว่าหงส์แดงมีโอกาสปิดดีลเซนเตอร์แบ็กรายนี้ที่ราคา 35 ล้านปอนด์หรือว่า 1,540 ล้านบาท ซึ่งถ้าหาก 2 ดีลนี้เกิดขึ้นจริงค่ะ ลิเวอร์พูลจะใช้เงินเสริมทัพในตลาดซัมเมอร์นี้เพิ่มอีก 165 ล้านปอนด์ ส่งผลให้ยอดรวมการใช้จ่ายพุ่งแตะ 466 ล้านปอนด์นะคะ หรือว่าราว 19,624 ล้านบาท หลังจากก่อนหน้านี้พวกเขาใช้เงินไปแล้วเกือบ 300 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามค่ะ ฝั่งรายรับของลิเวอร์พูลก็น่าสนใจเช่นกัน เนื่องจากสโมสรสามารถปล่อยนักเตะออกไปแล้วรวมกว่า 200 ล้านปอนด์นะคะ หรือว่าราว 8,800 ล้านบาท และยังมีโอกาสรับเงินเพิ่มจากคอสตาซิมิกาส และฮาวิเอเลียตตัดสินใจย้ายทีม หลังไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในถิ่นแอนฟิลด์ได้ ด้านสำนักข่าว BBC รายงานว่าเบนโดกกองหน้าดาวรุ่งวัย 19 ปี เตรียมบอกลาลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ หลังบรรลุข้อตกลงย้ายไปร่วมทัพบอร์นมัธค่ะ เบนโดกย้ายมาจากเซลติกมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อปี 2022 นะคะ แต่เพิ่งจะมีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ของทัพหงส์แดงได้เพียงแค่ 10 นัดเท่านั้น และล่าสุดก็มีการเปิดเผยว่าเจ้าตัวเตรียมย้ายไปอยู่กับอีกหนึ่งสโมสรในพรีเมียร์ลีกอย่างบอร์นมัธ ซึ่งทาง BBC ระบุว่าทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงกันได้แล้ว โดยค่าตัวของเขาจะอยู่ที่เบื้องต้น 20 ล้านปอนด์ และจะมีการจ่ายตามเงื่อนไขเพิ่มเติมในภายหลังราว 5 ล้านปอนด์ค่ะ และนั่นคือข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งนำมาฝากกันนะคะ โดยคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมพูดจาภาษาหงส์แดงค่ะลิเวอร์พูลยังร้อนแรงในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2025-2026 ออกสตาร์ทนัดแรกก็สามารถเก็บ 3 แต้มได้เลยนะคะ โดยสามารถร่วมพูดคุยกันได้ผ่านทาง Sportbar News Live วันศุกร์ที่ 22 สิงหาคมนี้เวลา 19:30 น.ค่ะ